ธรรมะของพระพุทธเจ้าประณีตมากนะ ไม่ใช่เรื่องมั่วๆที่จะคิดเอาเองได้นะ แล้วคำอธิบายธรรมะนะมีอยู่แล้วอย่าอธิบายเอง คำอธิบายพระไตรปิฎกก็คือ Atthakatha ต้องรักษาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างอธิบายมันจะมั่วหรือตีกันตาย แล้วก็จะทำลายสัทธรรมไปด้วย นะธรรมะแท้ๆเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไปเพราะต่างคนต่างตีความ นะใช้ไม่ได้หรอก แต่ว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าธรรมะจริงๆมีอยู่นะ ถ้ามีเวลาแล้วภาวนาได้เข้าท่าแล้วต้องศึกษาได้ก็ดีปริยัตินะช่วยกันรักษาไว้แต่ว่าขั้นแรกนี่เอาตัวรอดก่อน บางทีเรียนปริยัติเรียนหลายปีนะ อย่างแค่เรียนอภิธรรมเนี่ยเจ็ดปีครึ่งหลักสูตรนะสมัยก่อนนะ เดี๋ยวนี้กี่ปีไม่รู้ นะนานเรียนกันนาน นะเรียนนักธรรมก็ตั้งสามปีเรียนอะไรต่ออะไรเยอะแยะ เราค่อยๆเรียน เราเรียนภาวนาก่อน นะ รู้หลักพื้นฐาน หลักพื้นฐานเนี่ย หาอ่านเอาจาก หนังสือของอาจารย์สุชีพก็ได้พระไตรปิฎกสำหรับประชาชน เบสิกอย่างนี้ควรรู้นะไม่งั้นจะถูกเขาต้ม เขาบอกว่านิพพานเป็นอัตตาก็เชื่อเขาอะไรอย่างนี้นะมันเหลวไหลเกินไป งั้นเบสิกนะต้องมีบ้าง แล้วก็หัดภาวนาให้จริงจัง ภาวนาจนกระทั่ง จิตใจเรารู้สึกว่าเอาตัวรอดได้แล้วนะ มีโอกาสก็เรียนปริยัติ เรียนบ้าง อย่างน้อยก็ส่ง จำพระธรรมวินัยเอาไว้บอกกันต่อๆมีมาตรฐานไว้เมืองไทยเรายังบุญนะเรามีอย่างเจ้าคุณประยุทธ์อยู่ ท่านเป็นเสาหลักจริงๆเลยนะ อย่างหลวงพ่อเนี่ยไม่ถือว่ามีความรู้เยอะนะ มีความรู้เล็กกระติ๊ดเดียว รู้แต่ว่าทำไงจะเอาตัวรอด รู้แค่นั้นเองนะ ไม่ได้รอบรู้ทั่วถึงพระไตรปิฎกนะ งั้นถึงเวลาพวกเรา ต้องเรียนนะต้องรักษาไว้ พอสมควรแล้ว นะ ไปหัดนะแล้ววันหนึ่งจะรู้เลยมรรคก็มีจริงผลก็มีจริง นิพพานก็มีจริง พระพุทธเจ้าก็มีจริงๆพระธรรมพระสงฆ์มีจริงๆนะ ความทุกข์ก็มีจริงๆเหตุของความทุกข์ก็มีจริงๆความดับสนิทของทุกข์ก็มีจริงๆนะ เหตุไปสู่ความดับสนิทของทุกข์ก็มีจริงๆอีก เรียกว่ารู้แจ้งอริยสัจ นะ รู้ทุกข์ทุกข์ก็เป็นความจริงรู้สมุทัยสมุทัยก็เป็นความจริง รู้นิโรธนิโรธก็คือความจริงรู้มรรคมรรคก็คือความจริง นะรู้สิ่งเหล่านี้นะ มันจะค่อยสะสมของเราเป็นลำดับลำดับไป ความรู้ถูกความเข้าใจถูกนั่นแหละคือเนื้อแท้ของพระพุทธศาสนา นะถ้ารู้รู้ไม่ถูกเข้าใจไม่ถูกก็ไม่ใช่พุทธศาสนานะ ถ้าคนถามเรานะอะไรคือพระพุทธศาสนาต้องตอบได้นะว่าสัมมาทิฏฐินะ คือตัวพระพุทธศาสนานะ